สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมท้าวทรงคนมักเลาะ ก็มาเนี่ยก็ได้มาถ่ายทำไล่กันเปตองรับลมหนาว ที่สนามชั่วคราวครัวลีลาดหาดคูเดือ คู่นี้เป็นคู่ตัดนรกระหว่างทีมจ่าขัน เจอกับทีมฐาวรรณสอง เริ่มยัง ยังเพิ่นว่ารอแป๊บ คู่นี้ ทีมจ่าขัน เจอกับทีมฐาวรรณสองครับผม ตัดนรก ทีมจ่าขันครับผมขึ้นมายังบ่ทันเปลี่ยน บ่ขึ้นอีกแล้ว อังโอ้ คู่นี้ครับผมผ้าสีดี ทีมจ่าขัน เป็นต่ออยู่ สองหลุมเพิ่นว่า ทีมฐาวรรณสองเป็นรองอยู่ครับ อ้าวฐาวรรณสองขึ้นมายังบ่เปลี่ยนครับผมตีเปลี่ยนบ่ เสียสองอยู่ เสียพี่แจ๊บ โอ้โห เขาเปลี่ยนบ่ ให้ไหมให้ไหมบ่ เบิ่งกันเอานักกีฬาครับผม กองเชียร์ท่านผู้ชม หลังจากที่แข่งมาเข้ารอบ มาเชียร์เพิ่นว่า รักใครเชียร์ใคร ถาวันเล่นแบบไหน เข้า อ้าวตีเปลี่ยนบาทนี่เปลี่ยนไหม รักใครชอบใครเชียร์คนนั้น ตีบาดนี่โอ้ย ตีมือขวาง เอาอย่างน้อยๆก็ เข้าปีกไว้ ก็ยังไข่คันบ่เข้าปีก จบ หลายแต้ม คันบ่เข้าปีกเนี่ยบางหันน่ะโอ้ยเสีย ยังดียังเข้าปีก โอ้ยบ่จะพูดถึงนะ บ่บ่สามกับสี่ ไม่ตัดตีไม่ได้ โอ้โหจะเล่นแบบ เปลี่ยนไหม สองบ่ สองแล้ว โอ้สิเล่นลากเป้าว่าสั่นเอาสี่ สาม โอเค เอาล่างแรกครับทีมจ่าขันเอาไปก่อนสามแต้มกูนี่เป็นรอบตัดนรกครับผมแพ้บ่ได้แพ้ตกรอบ บ่ได้เข้าไปรอบที่สาม ชนะไปต่อ ทีมจ่าขันครับภาษีดีกว่า เพราะว่ามี หนองยะโสเป็นมือตี แต่ฐาวรรณสองก็บ่ยอมคือกัน เก่งเจอเก่งคู่นี่ ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน แป้งโอ้ยตีบ่แห้งแต่ว่าเพิ่นหมุนไปติดพร้อมรับไปสองแต้ม โอ้เปลี่ยนอีกแล้วเก่งหลาย ห่วย โอ้ โดนเป็นติดโดนเป็นติดโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าว จะไปอยู่หม่องใด <laughs> มาจากไหนพี่ โอ้เจ็บขี้เจ็บดากโอ้ยอย่ามาขี้ <laughs> มันสิบ่ผ่าน <laughs> เอาหน่วยสุดท้ายเปลี่ยนบ่ล่ะ บ่เปลี่ยนกันนาสิตัดแต้มอยู่ครับผมนาสิเสียสอง ตัดไปใบหนึ่ง ตัดนรก ตั้งแต่เขาแล้วก็
ยังครับตัดล่างอยู่
ตัดตัดล่างอยู่ อายุยังมันถึงตัดนรก <laughs> ยังตัดล่างอยู่ โอ้ ตัดแต้มไหมหรือว่าตีเปลี่ยน น่าจะตีตัดแต้ม ยังเสียอยู่แต้มหนึ่ง
เอามวยเก็บเลยผมนั่น
ตีรับไหมตีรับเท่าไหร่ สองน่าจะสอง สองเนาะตีรับสอง แต่ส่วนมากจะตีตีละบาท นั่น ส่วนมากจะติดนี่วะตีสามดอกติดสามดอกโอ้ครบแน่นอน น้องยาโส <laughs> เข้าแล้วพี่แจ๊บ
เอาแล้ว
<laughs> สี่ไหม ไม่แน่ใจนะครับผมเอาสี่ครับสัญญาณมาแล้วสี่นะ ห้า โอเคครับผม ทีมจ่าขันล่างที่สองเอาไปอีกห้าแต้ม สกอร์ก็เป็นแปดต่อศูนย์ทันทีเลยบาทเนี่ย เบื้องล่างนี่ครับเพิ่นสิปิดเกมได้บ่ หรือว่าสิ ไปต่อ ขึ้นอยู่กับอาจารย์ขาวเข้าได้บ่
ลูกตีบ่ออกเด้
ลูกตีของทีมจ่าขันครับผมโดนเป็นติดโดนเป็นติด อ้าว ฐาวรรณสองก็ขึ้นมาเปลี่ยน เบิ่งลูกตีของ น้องยโส ติดอยู่ครับแต่ว่าออกนอกสนาม
เดี๋ยวเป็นไปเด้อ บ่ได้ ขาข้าวดิ
บ่ให้กินน้ำเด้อข้าสัตว์บ่ให้กินน้ำเด้ บ่ให้กินน้ำเด้
หายกันสัตว์
<laughs> รายกัน เปลี่ยนอีกแล้วครับผม โอ้เพิ่งเห็นผิด อ้าสุดท้ายติดป้อมบาด
แรกอะสวยกว่าลูกนี้อีก ลูกนี้เปรี้ยวยอมรับไหม แต่ลูกแรกอะตรง แต่พอดีมันตกใส่ลูกหินเลยโดดหนีตึก
บอกเจ๊เนี่ย บอกเจ๊ เจ๊เจ๊ เอาให้หนุ่มเลยอันนึงไอ้หนุ่ม
ตอนนี้ทีมฐาวรรณสองยังเสียอยู่ในสนามสองแต้ม
เอาตังค์ที่พี่ยาออกไปก่อนนั่น พี่เอาไปก่อนยี่สิบบาท
อาจารย์ขาวครับ โอ้ยมีโอกาสจบ ต้องเข้าปีกให้ได้ โอ้สงสัยคงต้องสวัสดี เอาแล้ว อย่างน้อยๆก็ตัด ทีมฐาวรรณสองลูกเบิด เสียอยู่ในสนามแต้มหนึ่ง ทีมจ่าขันสิตีเพื่อรับสอง น้องตอง แม่นพร้อมสองมาเต็มหมู่บ้านเขาอีกลูกเดียวเกม อ้าวเกมครับผม ทีมจ่าขันเอาชนะตามคาดตามหมายครับผมด้วยสิบเอ็ดต่อศูนย์ คลิปหน้าพอกัน
จบแล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย